ตอนนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้าง Layer Combination แปลนสถาปัตยกรรมนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออธิบายก่อนว่าไอ้เครื่องมือ Layer Combination มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เครื่องมือ Layer Combination เนี่ยมันมีไว้สำหรับกำหนดการแสดงผล Layer ว่าเราต้องการให้โชว์ Layer อะไรบ้าง คือแทนที่เราจะเปิด Layer มาแล้วค่อยๆเปิด Layer ตามที่เราต้องการเนี่ย เราสามารถคลิกเดียวแล้วมันโชว์ตามที่เราต้องการได้เลย อันนี้เราก็มาเริ่มการสร้างนะครับ โดยเลื่อนเมาส์มาที่ตัวไอคอนตรงนี้นะ หรือกด shortcut Ctrl L ก็ได้นะครับ เมื่อมาตรงนี้แล้วเราก็มาคลิก New มุมซ้ายล่างเพื่อเริ่มสร้าง Layer Combination นะครับ ผมก็ตั้งชื่อไปเลย ศูนย์ ศูนย์ เพื่อจะให้มันโชว์อยู่ด้านบนสุดนะครับ A ขีด A R plan อย่างนี้นะครับ กดโอเค ทีนี้ผมจะเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย คือยังไม่โชว์ layer อะไรเลยนะ เริ่มแรกผมก็กด select all อย่างนี้ทั้งหมดก่อน แล้วกดปิดดวงตาอย่างเงี้ย ก็คือผมกำหนดว่า layer ทุก layer ในไฟล์นี้เนี่ยจะต้องถูกปิดนะ หลังจากนั้นผมกดอัปเดตครับ ผมกดโอเค มาทดสอบมา test กันอีกทีว่ามันได้ผลไหม เริ่มต้นจากผมคลิกตรงนี้แล้วเลือก construction drawing plan อย่างนี้นะครับ แล้วผมมาคลิกครั้งเลือก ตัวที่เพิ่งจะสร้างกันตะกี้เนาะคือ ศูนย์ ศูนย์ AR plan อย่างเงี้ยนี่ครับ มันก็ยังไม่โชว์อะไรนะครับ ทีนี้สมมติว่าแปลนสถาปัตยกรรม สิ่งที่ผมต้องการโชว์ก็มีเสา พื้น บันได แล้วก็ผนัง เราต้องทราบก่อนว่าไอ้ที่เราพูดถึงตะกี้เนี้ยมันอยู่ใน layer อะไรบ้าง ก็กด เอฟ สาม กลับมาใน สาม ดี นะครับ เริ่มจากเสาก่อนนะ คลิกที่เสาแล้วดูว่าอยู่ใน layer อะไร วิธีสังเกตก็หลังจากคลิกเสาแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ครับ คลิกไปมันก็จะบอกครับ มันจะอยู่ใน layer ของ Structure Concrete Column ให้จำชื่อไว้นะครับ ถัดมาที่ผมอยากแสดงผลอีกก็คือพื้นนะครับ เราก็คลิกที่พื้นเราดูว่าอยู่ใน layer อะไร ก็คลิกดูอยู่ใน layer Structure Concrete Slab จำไว้อีกเช่นเดียวกัน ถัดมาก็เป็นผนังนะ ผนังนี่ก็อยู่ใน layer AR สถาปัตย์ Wall Exterior Masonry เอาสาม layer นี้ก่อนจำได้ใช่ไหมครับ อ่า ถัดมากลับมาที่แปลนของเราครับ เราก็มาคลิกที่ Layer Combination ตรงนี้นะ แล้วให้เลือกตัวที่เราเพิ่งจะสร้างก็คือตัวบนสุดนี่แหละ กดเปิดดวงตาทั้งสาม layer ที่เราดูกันตะกี้นะ ก็เริ่มจาก layer เสาก่อนละกัน ก็ Structure Concrete Column นะครับ กดเปิดดวงตาเลย ถัดมาก็จะเป็น layer พื้น ก็คือ Structure Concrete Slab ตัวนี้นะครับ ถัดมาก็คือ layer ผนังนะครับ ก็คือ layer AR สถาปัตย์ Wall Exterior ตัวนี้นะครับ นี่สาม layer ที่เราดูกันตะกี้ก็เปิดดวงตาเรียบร้อย ทีนี้หลังจากกดเปิดดวงตาแล้วให้เรามาจิ้มอัปเดตครับ เพื่อให้ไอ้ layer combination ที่เราเพิ่งจะสร้างเนี่ยจดจำไว้ว่าเนี่ยเรา สั่งให้มันเปิดทั้งสาม layer ตะกี้นะ แล้วกดโอเค เมื่อกดโอเคแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้พวก layer เสาพื้นและผนังที่เราสั่งให้มันเปิดเนี่ยมันก็จะเปิดตามที่เราเซตแล้วนะครับอ่ามาทดสอบกันอีกทีหนึ่งสมมติผมเลือก layer combination อะไรก็ไม่รู้แหละไปก่อนอย่างนี้นะอ่า ทีนี้ผมก็กลับมาตัวที่ผมเพิ่งจะสร้างตะกี้นี้ก็เลือกอันบนสุดเลย นี่ครับมันก็จะโชว์ตามที่ผมได้เซตไว้ทีนี้เราก็มาดูอีกว่าเราต้องการโชว์ layer อะไรอีกบ้างคือแทนที่เราจะกลับไป สาม ดี เราสามารถทำแบบนี้ได้นะเลื่อนเมาส์มาด้านบนแล้วเลือกตัวนี้นะครับที่เป็นดวงตาเปิดกับดวงตาปิดอยู่มันจะสลับกันครับระหว่าง layer ที่ถูกเปิดกับ layer ที่ถูกปิดเนี้ยแล้วเราก็มาคลิกดูนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการโชว์ถัดไปคืออะไรบ้างสมมุติว่าบันไดเราก็คลิกบันไดแล้วดูไปมันอยู่ใน layer อะไร structure concrete stair เงี้ยอ่าราวบันไดด้วยก็คลิกที่ราวบันไดแล้วดูอยู่ใน layer สถาปัตย์สิบสอง handrail เงี้ย โอเคเราก็กลับมาคลิกตรงนี้เลือก ศูนย์ ศูนย์ AR Plan เหมือนเดิมแล้วกดเปิด layer สอง layer ตะกี้ที่เราดูกันนะครับแล้วก็กดอัปเดตซะมาคลิก Layer Setting เช่นเดิม เลือก บันไดก่อนนะ Structure Concrete Stair ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว ราวบันไดก็ Layer เอ อาร์ Handrail นะครับนี่ครับ เอ อาร์ Handrail ตามที่เราดูตะกี้ หลังจากเลือกเปิดดวงตาทั้งสอง layer แล้วกดอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับกดโอเค นี่ก็จะมาแล้วนะครับก็มีความเป็นแปลนสถาปัตยกรรมมากขึ้นทีนี้ก็เช่นเดิมมันยังขาดอะไรมันยังขาดส่วนที่เป็นผนังภายในเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็พวกสุขภัณฑ์เราก็มาคลิกตรงนี้มันก็จะเป็นการสลับกันระหว่าง layer ที่ถูกเปิดกับปิดอยู่แล้วเราก็มาดูกันว่าแต่ละอย่างเนี้ยมันอยู่ใน layer อะไรบ้างเริ่มจากเคาน์เตอร์ครัว อยู่ใน layer เอ อาร์ ดับเบิลยู ซี Kitchen Counter Finish ให้จำไว้นะครับถัดมาก็คือพวกสุขภัณฑ์บ้างสุขภัณฑ์อยู่ใน layer อะไรก็คลิกตัวสุขภัณฑ์ เอ อาร์ ดับเบิลยู ซี Kitchen Figure จำไว้อีกเช่นเดียวกันถัดมาที่เราต้องการจะเปิดก็คือตัวส่วนที่เป็น เสาเอ็นอย่างเงี้ยอ่าเราก็มาดูเสาเอ็นอยู่ใน layer อะไรผมขอซ่อนในตัวทับหลังก่อนกด H นะครับนี่ครับเสาเอ็นเราเราคลิกที่เสาเอ็น อยู่ใน layer เอ อาร์ สถาปัตย์ Wall Pole อ่า จำได้ใช่ไหมทั้ง สาม layer ตะกี้ที่เราดูกันถ้าจำได้เราก็มาตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกดเปิด Layer Combination นะครับ Ctrl L เลือกที่ตัวแรกสุดเหมือนเดิมแล้วเรากดเปิดดวงตาทั้งสาม layer ที่เราดูกันตะกี้นี้เนอะเริ่มจากสุขภัณฑ์ก่อนละกันสุขภัณฑ์มันก็จะอยู่ในหมวดสถาปัตยกรรมนะครับแล้วเราก็เลือกไป เอ อาร์ ดับเบิลยู ซี Kitchen Figure ถัดมาก็คือตัวเคาน์เตอร์ครัวก็คือตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู ซี Kitchen Counter Finish จำได้นะตามที่เราดูกัน ถัดมาก็จะเป็นส่วนของเสาเอ็นนะครับก็จะอยู่ใน layer ของสถาปัตย์ เอ อาร์ Wall Pole ตัวนี้นะ จากนั้นกดอัปเดตด้วยนะครับกดโอเค อ่า ก็จะโชว์เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือ layer ของผนังภายในเนอะเรามาดูกันว่ามันอยู่ใน layer อะไรนะ ก็กดสลับดวงตามเดิม layer ผนังภายในก็คือตัวนี้ครับที่มันยังไม่โชว์ มันอยู่ใน layer เอ อาร์ Wall Interior Masonry นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมคลิกมาที่ตัวที่เราสร้างอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดดวงตาไอ้ layer ตะกี้นี้ซะ เอ อาร์ Wall Interior Masonry กดเปิดดวงตาไปแล้วกดอัปเดต กดโอเค นี่ครับ มันก็เป็นรูปแบบแปลนสถาปัตยกรรมของเราแล้ว ก็ยังเหลืออีกจุดหนึ่งที่ยังไม่โชว์ก็คือตรงทางลาดเนอะเราลองมาดูว่ามันอยู่ใน layer อะไรนะครับ ก็คลิกสลับอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ layer นี้ที่เราที่มันยังไม่โชว์นะ เราก็คลิกไปมันอยู่ใน layer เอส ที Concrete Ramp อย่างนี้นะครับ อ่า เราก็ไปอัปเดตมันซะ เลือก AR Plan ตัวที่เราสร้างแล้วเลือกตัว layer ตะกี้นี้ก็คือตัวนี้นะ กดเปิดดวงตา และเช่นเดิมอัปเดตครับ กดโอเค โอเค สมมุติว่าผมต้องการให้โชว์สัญลักษณ์รูปตัดอีก แล้วก็มาดูว่าไอ้สัญลักษณ์รูปตัดเนี่ยมันอยู่ใน layer อะไรนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมมาคลิกที่ไอคอนตัวนี้ แล้วไอ้รูปตัดเนี่ยสัญลักษณ์รูปตัดก็คือตัวนี้มันอยู่ใน layer Symbol Arc Section จำไว้นะครับ เช่นเดิมมาคลิกที่ Layer Combination นะครับ แล้วเลือกตัว ศูนย์ ศูนย์ AR Plan ที่เราเพิ่งจะสร้างนะ กดเปิดดวงตา layer ตะกี้ที่เราดูกันนะครับ ก็คืออยู่ใน Layer Symbol Arc Section นะครับ กดเปิดดวงตาไป กดอัปเดตไปนะครับ กดโอเค นี่ครับ มันก็จะโชว์เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีความเป็นแปลนสถาปัตยกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ